ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวันที่ 7 เดือน 7 ปี 68 นะคะ เป็นวันดีซะด้วยนะคะ ลูกค้าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน เนื่องจากว่าแม่ค้าป่วยค่ะ เลยไม่ได้ลงคลิปกับลูกค้าระวังกันด้วยนะคะ หน้าฝนยุงเยอะค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่ 1 นะคะ เป็นโบวี่ใบลงลายนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.6 นิ้ว ความกว้าง 2.5 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิลตัวด้ามไม้พยุงฉลุลาย ความยาว 5.3 นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่ 1 ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 2 นะคะ เป็นมีดแคมลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันจะหนาอยู่ที่ 5.5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.5 นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มนี้ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ รับประกันงานสวยตรงปกทุกเล่มค่ะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะ ค่ะส่วนเล่มที่ 3 นะคะ เป็นคัตติ้งใบขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้ประดู่ลายเสือนะคะ ความยาว 5.2 นิ้วนะคะ ใช้ทำครัวได้เลยนะคะ รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดค่ะ ค่ะเล่มที่ 3 ราคา 1,000 รวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 4 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.3 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ความยาว 5.1 นิ้วนะคะ ค่ะราคา 1,000 รวมส่งนะคะ ลูกค้า รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่ม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ งานจะเป็นเล่มที่ 3 ถึงเล่มที่ 8 งานจะเป็นตัวด้ามจะเป็นงานไม้ประดู่ลายนะคะ ค่ะเล่มที่ 5 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว 5.1 นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ปักหมุดโมเสกครบสวยงามทุกเล่มนะคะ ค่ะใช้งานหนักได้ราคา 1,100 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 6 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.7 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิลตัวด้ามไม้ประดู่ลาย ปักหมุดโมเสกครบความยาว 5.1 นิ้วนะคะ ราคา 1,100 บาทรวมส่งนะคะ ใช้งานหนักได้นะคะ 5 6 7 8 ค่ะเล่มที่ 7 เล่มนี้สวยมากนะคะ แนะนำเลย คล้ายๆกูขานะคะ ลูกค้า แต่ออกเหน็บๆความยาวของใบมีด 11 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 6 มิลตัวด้ามไม้ประดู่ ความยาว 5.2 นิ้วนะคะ ราคา 1,100 บาทรวมส่งนะคะ ใช้งานหนักได้นะคะ ลูกค้าเล่มนี้ ค่ะเล่มที่ 8 เป็นแลมโบ้ความยาว 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.4 นิ้วสันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ ความยาว 5.1 นิ้วนะคะลูกค้า ค่ะเล่มนี้ราคา 1,000 รวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม แต่นุชแนะนำให้โอนดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 30 วันนะคะ รับเคลม 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สนใจเล่มไหน แอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ ทดสอบคมมีดกันค่ะลูกค้า อันนี้คือการทดสอบคมมีดเบื้องต้นนะคะ ลูกค้า ก็จะประมาณนี้นะคะ